Our name. Professionalism's our game. 2,000 strong we march, solving problems with magic touch. We are the proud ones, agents of insurance. We serve everyone with greatest endurance.
ท่านประธานค่ายคุณวิษณุศรีทองแดง ท่านที่ปรึกษา ท่านที่ปรึกษาอาวุโส และสมาชิก The Winner ทุกท่าน สวัสดีตอนเช้าครับ ทุกๆวันนะครับในค่ำคืนหนึ่ง ทุกๆเช้า ที่เราตื่นขึ้นมา เราจะมีชีวิตที่สดใสและเช้านี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งที่สดใส ประตูที่น้องได้เดินผ่านเข้ามาที่ห้องประชุมแห่งนี้ ได้บอกแล้วว่าน้องทุกคนอายุเท่าไหร่ครับ 18 ปีนะครับน้องๆครับก่อนอื่น น้องทุกๆคนนะครับจับที่ศีรษะของตัวเองจับที่ศีรษะครับ สองมือ น้องๆครับ น้องวางนะครับวางหมวกที่น้องๆสวมอยู่ก่อนที่จะมาเข้าค่ายแห่งนี้ลงครับลงที่โต๊ะครับวางไว้นะครับ แล้วค่อยหยิบเอากลับไปวันที่จบการสัมมนา น้องๆครับวันนี้น้องๆมาที่นี่ต้องการความสำเร็จนะขอให้วางความรู้สึกต่างๆวางไว้ก่อน แล้วจะรับสิ่งดีเข้าไป พี่กุ้งมีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง ในอดีตการสรรพสิ่งต่างๆยังสามารถสื่อสารและพูดกันได้ ก็มีเจ้าบันไดหินอ่อน ได้บ่นกับรูปปั้นหินอ่อนว่า ข้าเนี่ยเบื่อหน่ายเหลือเกินท้อแท้เหลือเกิน ทุกๆวัน จะมีคนนับร้อยนับพันนับหมื่นนับแสนและนับล้านเหยียบย่ำข้าขึ้นไป ชื่นชมกราบไหว้บูชาเจ้า เจ้าลูกหินอ่อน ก็บอกว่าเจ้าจำได้ไหม ในอดีตเจ้ากับข้าคือหินก้อนเดียวกัน มาจากที่เดียวกัน แหล่งเดียวกัน และแบ่งเป็นสองส่วน เจ้านั้นถูกนายช่าง เลือกเอาไปก่อน เพื่อจะแกะสลักให้เป็นรูปปั้นที่สวยงาม แต่ทุกครั้ง ที่ช่างฝีมือแกะสลักเจ้า ตอกสิ่วตอกขวานลงไปในตัวเจ้า เจ้าโอดโอย เจ้าร้องเจ็บปวดทนไม่ไหว ช่างแกะสลักก็วางเจ้าลง แล้วหันมา จับข้าขึ้นมาแกะสลัก ข้าอดทน ยอม ให้ช่างแกะสลัก แกะสลัก และข้า ก็กลายเป็นรูปปั้น ที่สวยงาม น้องๆครับ วันนี้ ถ้าน้องๆเลือกได้ น้องๆอยากเป็นบันไดหรือรูปปั้นหินอ่อนครับ แล้วน้องๆสมาชิก The Winner พร้อมที่จะได้รับการแกะสลักไหมครับ น้องๆครับ ทุกครั้งที่ช่าง แกะสลัก ได้สลักสิ่วค้อนขวานลงไป เขาทำด้วยหัวใจ แห่งความรัก ไม่ได้ต้องการทำลาย เขาใช้รัก ในการแกะสลัก มันอาจจะเจ็บปวดบ้าง แต่เขารู้ เขาใช้ใจ เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นคือความรักในศิลปะที่เขาทำ เช่น ที่ปรึกษาท่านผู้บริหารที่อยู่ด้านหลังพี่เลี้ยงของเรา ใช้ใจในการแกะสลักน้องทุกคน 3 วัน 2 คืนที่นี่เราจะอยู่ร่วมกัน แกะสลักร่วมกัน โดยใช้ใจและความรักและความอบอุ่น ขอให้การสัมมนาครั้งนี้ประสบความสำเร็จวัตถุประสงค์ทุกอย่าง ขอให้ความรักความอบอุ่นโอยอวนไปทั่วทั้ง ค่ายสัมมนาแห่งนี้ และขอให้น้องๆทุกคนมีความสุข มีหัวใจที่เต็มเปี่ยม ไปด้วยความสำเร็จณวันจบ ของความสำเร็จ ขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จในการสัมมนา ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรง ออกไปเป็นรูปปั้นที่สวยงาม ขอเปิดการสัมมนาค่าย The Winner ครั้งที่ 23 ณ บัดนี้ครับ